สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิว realme GT7 Series นะครับ ก็จะประกอบไปด้วย GT7 แล้วก็ตัว GT7T นะครับ นอกจากนี้ยังมีรุ่นพิเศษนะครับ realme GT7 Dream Edition ที่ไป collab กับทาง Aston Martin มาด้วยนะครับ รุ่นนี้ซีรีส์นี้เขาบอกว่าเป็น Flagship Killer ในปี 2025 นะครับ ว่าแต่ในเรื่องของการใช้งานจริงเป็นอย่างไรแล้ว สมกับที่เป็น Flagship Killer หรือเปล่า ไปติดตามชมจากในรีวิวได้เลยครับ สำหรับคำว่า flagship killer นะครับที่ realme เข้ามาใช้จริงๆคำนี้เนี่ยถูกใช้มานานมากๆแล้วนะครับ แล้วก็แค่ช่วงหนึ่งมันหายไปเท่านั้นเองนะครับ คือ flagship killer มันจะเป็นการที่มีมือถือขึ้นมารุ่นหนึ่งแล้ว ในเรื่องของตัวสเปคเองเมื่อเทียบกับตัวเรือธงที่เป็นแบรนด์หลัก คือปัจจุบันนะครับมือถือแบรนด์หลักตอนนี้เรือธงก็ราคาประมาณแบบ 30,000 ปลายๆถึง 40,000 กลางๆแล้วเนาะสำหรับตัว GT7 Series เนี่ยบอกราคาก่อนดีกว่านะครับ GT7 Series เนี่ยราคาเริ่มต้นคือ 17,999 บาทสำหรับตัว GT7T เนาะส่วน GT7 นะครับจะราคาอยู่ที่ 22,999 บาท ก็จะเห็นว่าส่วนต่างของเขาเมื่อเทียบกับเรือธงของแบรนด์หลักอ่ะ มันจะห่างกันประมาณเกือบเท่าตัวหนึ่งนะครับกรีง่ายคือครึ่งครึ่งอ่ะ แต่ในเรื่องของประสิทธิภาพเนี่ยอาจจะไม่ได้ทิ้งกันมากนะครับอย่างตัวชิปเซตเองนะครับเรื่องแรกที่เราจะมาคุยกันคือตัวชิปเซตนี่แหละ GT7 นะครับเขาจะใช้ชิปเซตระดับเรือธงเลย แล้วก็เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ชิปเซตอย่าง Dimensity 9400E ถูกใช้ในสมาร์ทโฟน ก็คือรุ่นนี้นี่แหละ ก็อยู่ใน GT7 นะครับ โดยชิปอย่าง Dimensity 9400E จากทาง MediaTek นะครับ เป็นชิป 4 นาโนเมตร ที่ ใช้ตัว Prime Core นะครับ เป็น Cortex X4 ความเร็วอยู่ที่ 3.4 GHz นะครับ ถือว่าความเร็วสูงมาก แล้วก็ตัว GPU น่าสนใจนะครับ ใช้ Immortal G720 ที่มีความเร็วของ GPU อยู่ที่ 1.3 GHz และรองรับตัว Ray Tracing ด้วยนะครับ ในแง่ของประสิทธิภาพ Dimensity 9400E เนี่ย ถ้าเราเทียบกับชิปเซตของทางฝั่ง Qualcomm นะครับ ถ้าเราเทียบกับ Snapdragon 8 Gen 3 เนี่ย ตัวนี้ถ้าเอาวัดที่คะแนน AnTuTu นะครับ ตัวนี้ AnTuTu ได้อยู่ที่2ล้าน2นะครับ ก็จะมากกว่า Snapdragon 8 Gen 3 ประมาณ 200,000 คะแนนนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปราคาตัวนี้ 22,999 บาท มันห่างกับ ตัวเรือธงของแบรนด์หลักอะครึ่งครึ่งเลยนะครับ ในขณะที่ performance เนี่ยอยู่ในจุดที่มันใกล้เคียงกันต่อให้เทียบกับตัว Snapdragon 8 Elite ก็ยังอยู่ในจุดที่ผมว่าคะแนนมันไม่ได้ห่างกันมากขนาดนั้นนะครับ เมื่อเทียบกับสมมติเราเอาราคามาตั้ง แล้วเอา performance มาเทียบเนี่ย ราคาอาจจะห่างกันเท่าตัวหนึ่งแต่ performance อ่ะมันอาจจะสูสีกันนะครับ อาจจะแพ้กันไม่ได้มาก โดยประสิทธิภาพระดับนี้ในการเล่นเกมเนี่ยมันเล่นเกมทุกเกมได้อยู่สบายๆอยู่แล้วนะครับ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งนะครับ realme GT7T ตัวนี้ก็จะใช้ชิปอย่าง Dimensity 8400 Max นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นชิประดับกลางตัวท็อปสุดของทาง MediaTek นะครับ เรื่องของคะแนน Benchmark AnTuTu เนี่ยตัวนี้ทำได้อยู่ที่1,600,000 คะแนนโดยประมาณนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในระดับท็อปอยู่ดีนะครับ อาจจะไม่ได้แรงเท่ากับตัว GT7 แต่ถามว่าในแง่ของการใช้งานเนี่ยตอบโจทย์อยู่แล้ว เรื่องของการเล่นเกมเดี๋ยวสบายหายห่วงเดี๋ยวเจาะลึกให้ในส่วนของการเล่นเกมอีกทีหนึ่งนะครับ เรื่องของตัวสเปคข้างใน ทั้งคู่ให้ RAM 12 กิกมาสำหรับตัวรุ่นปกตินะครับ แล้วก็ความจุถ้าเป็น GT7 นะครับ จะได้ความจุ 512 GB ส่วน GT7T เนี่ยจะได้ความจุอยู่ที่ 256 GB นะครับ ส่วนในเรื่องของการเล่นเกมนะครับ realme GT7 เนี่ยผม test ที่ตัว GT7 เป็นหลักแล้วกันนะครับ จริงๆทั้งคู่เนี่ยถ้าเอาเกมแบบ 120 เฟรมมันเล่นได้เหมือนกันนะครับ อย่างตัว GT7T เองก็สามารถเล่น PUBG 120 เฟรมได้นะครับ แล้วก็ตัว GT7 เองก็เล่น PUBG 120 เฟรมได้เช่นกัน ผมทดสอบกับเกมทั้งหมด 3 เกมนะครับ ที่แบบทดสอบหลักๆนะ ก็จะมี Genshin Impact นะครับ เล่น 60 เฟรมปรับสุดลื่นมากนะครับ PUBG 120 เฟรมเล่นได้สบายๆเลยปรับกราฟิก smooth นะครับ เล่น 120 เฟรมลื่นไหลสุดๆนะครับ ส่วน ROV นะครับก็ปรับสุด 60 เฟรมเล่นได้อย่างลื่นไหลสบายๆนะครับ ส่วนเกมอื่นๆที่รองรับ 120 เฟรมแล้วก็ GT7 เล่นได้นะครับ อย่างก็จะมีอย่างเช่นMobile Legends นะครับเล่น 120 เฟรมได้นะครับ หรือจะเป็น Subway Surfer นะครับ เกมที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีที่มันกระโดดสะบัดสะบัดอันนั้นก็เล่น 120 เฟรมได้ เช่นเดียวกับ Call of Duty นะครับ Call of Duty Mobile ก็เล่น 120 เฟรมได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นใครที่เป็นสายเกมเนี่ยแล้วก็อยากเล่น frame rate สูงๆนะครับ เครื่องนี้ตอบโจทย์การใช้งานได้ดีแน่นอน แล้วก็ตอบโจทย์การใช้งานที่เล่นเกมแบบต่อเนื่องได้ด้วยนะครับ ในเรื่องของความแรงนะครับ อย่างที่บอกไปเนาะ benchmark คะแนนสูงอยู่แล้ว ตัว GT7 เองเนี่ยเขายังมีโหมดที่ชื่อว่า GT Mode นะครับ โหมดนี้จะเป็นการปลดล็อกประสิทธิภาพทั้งหมดนะครับ CPU เนี่ยมันจะทำการตัดรอบช้ากว่าปกติ ก็คือมันจะปล่อยให้ตัว CPU เนี่ยมีความร้อนเยอะขึ้น run ที่ความเร็วสูงๆได้นานขึ้นนะครับ ซึ่งก็จะส่งผลให้ frame rate เนี่ยมีความนิ่งมากขึ้นด้วยนะครับ ก็มีโหมดนี้มาให้ใช้งานทั้งตัว GT7 แล้วก็ตัว GT7T เลยครับ นอกจาก GT Mode แล้วนะครับ realme GT7 เนี่ยเขายังมาพร้อมกับฟีเจอร์ AI ที่ช่วยในการเล่นเกมนะครับ ยุคนี้มันเป็นยุคของ AI เนาะ นอกจาก AI ที่แบบเราคุ้นหน้าคุ้นตากันดี AI ลบรูปอะไรต่างๆ ตัวนี้มัน advance กว่านั้นนะครับ ใครที่เป็นแฟนเกม PUBG น่าจะชอบฟีเจอร์นี้นะครับ ฟีเจอร์นี้มันมีชื่อว่า AI Game Coach นะครับ ก็คือมันจะอยู่ในหัวข้อของตัว game mode เลย ก็คือสมมติเราเข้าเกมปุ๊บ เราปัดหน้าจอจากทางซ้ายขึ้นมานะครับ มันจะเปิดหน้า dashboard ขึ้นมา เราก็เลือกตัว Game Coach Game Coach เนี่ยตัวนี้เนี่ยมันจะรองรับไม่ได้รองรับทุกเกมแต่ว่า PUBG รองรับนะครับ สามารถทำได้ทั้งที่เป็น text วิ่งข้างบนหน้าจอ และทำได้ทั้งแบบที่มันเป็นเสียงนะครับ อย่างผมเองเนี่ยผมเปิดให้มันเป็นตัว text วิ่งบนหน้าจอนะครับบางทีเราเล่น PUBG เดินเพลินๆนะครับศัตรูอยู่ตรงไหนไม่รู้ สอยเราก็ให้เราไม่รู้ตัวแต่ ถ้าเกิดเราเปิดฟีเจอร์นี้ไว้เนี่ยบางทีเราเดินเพลินๆอยู่อย่างเงี้ยแล้วเขาได้ยินเสียงมันอาจจะเป็นเสียงคนวิ่ง หรือจะเป็นเสียงอาวุธเนี่ยนะครับ มันจะมี pop-up วิ่งแจ้งเตือนบนหน้าจอยังไงก็เห็นแน่นอนนะครับ คือเราจะเห็นพร้อมๆกับที่ตัวเกมมันขึ้นเลยอ่ะ มันก็ทำให้เราแบบเฮ้ยหันไประวังได้นะครับ แล้วก็นอกจากแจ้งเตือนพวกรายละเอียดต่างๆ พวกนี้ตอนเล่น PUBG มันยังแจ้งเตือนสถานะของเพื่อนร่วมทีมได้ด้วยนะครับ ก็ทำให้การเล่นเกมอ่ะมันมีลูกเล่นเพิ่มขึ้นนะครับ มันทำให้เราแบบเอ้ยช่วยในการโฟกัสในการเล่นเกมของเราได้ดีมากขึ้นด้วยสำหรับตัวฟีเจอร์ AI Game Coach ที่มีให้ใช้งานนะครับ อีกหนึ่งสิ่งที่มีผลต่อการเล่นเกมมากคือตัวหน้าจอนะครับ realme GT7 Series เนี่ยเป็นหน้าจอแบบแฟลตนะครับ ใครที่เล่นเกมน่าจะชอบหน้าจอแบบนี้แหละ แล้วก็ผมลองเล่นดูแล้วนะครับ ตัวฟิล์มที่ติดมาให้เนี่ยก็ไม่ได้มีผลต่อการเล่นเกม ไม่ได้ทำให้เครื่องมันหน่วงอ่ะ ก็สามารถ touch screen ได้อย่างลื่นไหลนะครับ ความแม่นยำในการตอบสนองหน้าจอตัวนี้ถ้าปกติมันอยู่ที่ 360 Hz นะครับ แต่ว่ามันสามารถ boost ขึ้นไปได้นะครับ ด้วยฟีเจอร์อย่างตัว Ultra Touch Control นะครับ เขาสามารถเพิ่มอัตราการตอบสนองของการสัมผัสเนี่ยสูงถึง 2,600 Hz เลยนะครับ ก็เรียกว่าเอานิ้วแตะปุ๊บ มันไปปั๊บอ่ะ ก็เรียกว่าแทบจะไม่มีความหน่วงนะครับ เรื่องของความแม่นยำในการ touch screen สูงเนี่ยทำให้การเล่นเกมดีขึ้นอยู่แล้วนะครับ นอกจากนี้เรื่องของตัวหน้าจอเองนะครับ หน้าจอรุ่นนี้เนี่ยถ้าเป็นตัว GT7 นะครับเขาสามารถเร่งความสว่างสูงสุดได้อยู่ที่ 6,000 nit นะครับ ในเวลาที่เราแสดงผลพวก HDR ต่างๆ ก็สว่างแบบตาแตกเลยทีเดียวนะครับ ในขณะเดียวกันตัวหน้าจอเนี่ยมันมาพร้อมกับฟีเจอร์อย่างตัว Eye Care Display นะครับ ตัวนี้สามารถหรี่แสงแบบ DC นะครับ ได้ในระดับฮาร์ดแวร์ แล้วก็ในเรื่องของตัว PWM นะครับ สูงถึง 2,160 Hz นะครับ ก็จะใช้งานได้สบายตามากขึ้น ส่วนเรื่องของการ touch screen นะครับ อย่างที่บอกไปเนาะตัวนี้เวลาเล่นเกมเนี่ยมัน boost ได้อยู่ที่ 2,600 Hz ส่วนในการใช้งานจริงนะครับเขามีการอัปเกรดอัลกอริทึมของตัว Rain Water Smart Touch นะครับ ให้มันแม่นยำให้มันไวมากขึ้น เวลาที่จอมันเปียกเนี่ย เราก็สามารถที่จะ touch screen ได้แม่นยำมากขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนสเปคของหน้าจอนะครับ ระหว่าง GT7 กับ GT7T เนี่ยจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ ถ้าเป็นหน้าจอของ realme GT7 นะครับ จะเป็นหน้าจอ AMOLED ขนาด 6.78 นิ้วนะครับ อัตรา refresh หน้าจอคือ 120 Hz ความสว่างหน้าจอสูงสุดเนี่ยทำได้อยู่ที่ 6,000 nit นะครับ มาตรฐานก็เป็น DCI-P3 100% อยู่แล้วนะครับ เรื่องของตัวสีสันต่างๆนะครับ ส่วนหน้าจอของ realme GT7T นะครับ ตัวนี้จะเป็นหน้าจอขนาด 6.8 นิ้ว เป็นจอ AMOLED เหมือนกัน 120 Hz เหมือนกันนะครับ อัตราการตอบสนองหน้าจอก็ 360 Hz เหมือนกัน แต่ว่ารุ่นนี้จะแพ้รุ่นพี่เขาตรงที่เรื่องของความสว่างหน้าจอตัวนี้ทำได้สูงสุดอยู่ที่ 1,800 nit นะครับ ส่วนเรื่องของขอบเขตสีต่างๆ ก็ DCI-P3 เหมือนกัน รองรับตัว HDR10 Plus เหมือนกันนะครับ ส่วนเรื่องของความทนทานของตัวหน้าจอนะครับ รุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับตัวกระจกหน้าจอจาก Corning Gorilla Glass 7i นะครับ ก็ถือว่าเป็นหน้าจอที่มีความทนทานสูง นอกจากนี้เองเนี่ยนะครับตัว body ของเขานะครับยังมาพร้อมคุณสมบัติในการกันน้ำกันฝุ่น IP69 ก็ถือว่ากันได้ในระดับของน้ำที่มันเป็นน้ำแรงดันหรือว่าน้ำที่อุณหภูมิสูงนะครับตัวโครงสร้างของเครื่องเองก็เป็นตัว Armor Shell ก็ให้ความทนทานสูง ซึ่งผมมาทดสอบมาหลายรุ่นแล้วนะครับไอตัวโครงสร้าง Armor Shell เนี่ยมันทนจริงๆของทาง Realme ก็ทนหล่นทนกระแทกได้นะครับเป็นมือถือรุ่นหนึ่งที่เรียกว่าใช้งานแบบลุยๆได้เลยนะครับ ถัดมานะครับเราจะมาคุยกันเรื่องของการดีไซน์นะครับการออกแบบตัวเครื่องจริงๆทั้ง2รุ่นนี้ดีไซน์มันออกมาคล้ายๆกันนะครับคือถ้ามองผ่านๆเนี่ยอาจจะแยกไม่ออกเลยแต่มันจะมีรายละเอียดให้พอแยกได้ก็คือตัว GT7 เนี่ยเขาเป็นกล้องหลัง3ตัวนะครับส่วนตัว GT7T เนี่ยมีกล้องหลังแค่2ตัวมันจะต่างแค่ตรงนี้แหละส่วนเรื่องของงานดีไซน์อื่นๆเหมือนกันนะครับมันก็จะมีความแบบมิติคล้ายๆกันเลยวัสดุฝาหลังของเขานะครับเป็นไฟเบอร์กลาสซึ่งมันมีข้อดีก็คือเรื่องของการควบคุมต้นทุนได้ดีนะครับอันนี้คือ1 2คือไฟเบอร์กลาสน้ำหนักมันเบากว่าพวกฝาหลังที่เป็นกระจกฝาหลังที่มันเป็นโลหะนะครับแต่ก็จะมีข้อสังเกตหรือว่ามีข้อเสียเช่นกันตัวไฟเบอร์กลาสเนี่ยปกติมันจะเป็นวัสดุแบบหนึ่งที่ทำให้การระบายความร้อนของเครื่องเนี่ยมันแย่ลงเพราะว่าตัวมันเองไม่สามารถระบายความร้อนได้ดีเท่ากับพวกกระจกหรือพวกโลหะนะครับมันก็เลยทำให้เกิดอาการอมความร้อนขึ้นก็จะส่งผลต่อ performance โดยรวมของตัวโทรศัพท์ได้ Realme เขาก็ทราบปัญหาตรงนี้ดีนะครับเขาก็เลยแก้ไขด้วยการออกแบบตัว realme GT7 Series เนี่ยให้มันใช้ดีไซน์ที่เรียกว่า iSense Design นะครับ iSense Design คืออะไรก็ตามชื่อเลยก็คือ เหมือนเป็นดีไซน์ที่มันแบบออกแบบมาให้มันมีความเย็นเหมือนน้ำแข็งโดยที่ตัวฝาหลังที่เป็นไฟเบอร์กลาสเนี่ยนะครับมันมีการแปะแผ่นกราฟีนขนาดใหญ่ไว้นะครับประมาณ 4,000 ตารางมิลลิเมตรเนี่ยแปะไว้ที่ตัวฝาหลังเลยนะครับก็เลยทำให้ตัว วัสดุที่เป็นไฟเบอร์กลาสแล้วแปะกราฟีนเนี่ยมันสามารถระบายความร้อนออกมาได้ดีมากขึ้น ถามว่าดีประมาณไหนนะครับเมื่อเทียบกับตัวฝาหลังไฟเบอร์กลาสแบบปกติตัวนี้เนี่ยจะทำได้ดีขึ้นกว่าเดิมถึง 24 เท่า ซึ่งอันนี้เป็นตัวเลขที่เข้าใจได้อยู่แล้วนะครับว่าไฟเบอร์กลาสอมความร้อนจริงๆนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเทียบกับฝาหลังที่เป็นกระจกล่ะไฟเบอร์กลาสบวกกับกราฟีนในที่อยู่ในตัว GT7 Series เนี่ยตัว iSense Design เนี่ยระบายความร้อนได้ดีขึ้นกว่าตัวกระจก 6 เท่านะครับ ก็ทำให้อุณหภูมิเนี่ยมันอยู่ในระดับที่ปกติคือมันไม่ได้แบบว่าเย็นเป็นน้ำแข็งอะไรขนาดนั้นนะครับมันทำให้ขณะที่เราเล่นเกมจับที่ตัวฝาหลังเนี่ยมันก็จะเป็นอุณหภูมิห้องอ่ะไม่ได้แบบว่า เย็นหรืออุ่นจนเกินไปหรือว่าร้อนจนเกินไปมันอยู่ในระดับที่มันสัมผัสแล้วมันสบายมือนะครับอันนี้ถือว่าช่วยได้จริงแล้วก็จากที่ได้ลองใช้งานดูนะครับตัวกราฟีนเนี่ยระบายความร้อนได้ดีทั้งตอนที่เราเล่นเกมไปถึงตอนที่ชาร์จไฟเลยนะครับตัวนี้มันรองรับชาร์จเร็วปกติเนี่ยชาร์จเร็วระดับ100วัตต์ขึ้นไปเนี่ย ความร้อนสะสมค่อนข้างเยอะแต่พอเป็นตัว GT7 ที่ตัวฝาหลังเนี่ยมันมีการใช้แผ่นกราฟีนแปะอยู่เนี่ยมันเลยทำให้การระบายความร้อนเนี่ยทำได้ดีขึ้นมากๆนะครับอันนี้ถือว่าเห็นผลในการใช้งานจริงๆเลยนะครับสำหรับตัวฝาหลังที่เป็นดีไซน์ iSense Design นะครับ มาต่อกันที่แบตเตอรี่กันบ้างนะครับ แบตเตอรี่ของ realme GT7 Series เนี่ยทั้งคู่มาพร้อมกับแบตแบบ Titan แบตเตอรี่ของทาง realme คือแบตความจุ 7,000 มิลลิแอมป์นะครับ ตัวเครื่องเนี่ยมันประมาณมือถือแบต 5,000 ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากัน แต่ว่าได้ความจุที่เยอะขึ้น ปัญหาอย่างหนึ่งของแบต 7,000 เนี่ยคือ ถ้าตามทฤษฎีมันควรจะต้องชาร์จแล้วช้ามากๆใช่ไหมครับ แต่ realme เองเนี่ยเขาใส่เต็มจริงๆ ระบบชาร์จตัวนี้รองรับระบบชาร์จเร็ว 120 วัตต์ Ultra Charge นะครับ ก็แบตอึดมากๆอยู่แล้วเนาะด้วยตัวชิป 4 นาโนเมตร ผมให้น้องเล่นเกมแบบหนักๆเลยนะครับ แบตเหลือแบบเป็นครึ่งอ่ะ ถือว่าการจัดการพลังงานดีมากๆ แต่ที่พีคกว่านั้นคือการชาร์จไฟนะครับ ตอนแรกเนี่ย realme ส่งข้อมูลมาให้เราเขาบอกว่ามันชาร์จไฟจาก 1% ถึง 50% เนี่ยใช้เวลา 14 นาที ผมก็แบบเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไง เพราะว่าแบตความจุตั้ง 7,000 มิลลิแอมป์นะครับ ชาร์จครึ่งหนึ่งตีแบบคิดเลขแบบง่ายๆก็ 3,500 มิลลิแอมป์อ่ะ ใช้เวลา 14 นาทีมันจะเป็นไปได้หรอ ผมก็เลยให้น้องชาร์จแล้วจับเวลานะครับ ตัวเลขใกล้เคียงกันนะครับ ประมาณ 14 นาทีนิดๆเกือบ 15 นาทีที่ผม test ได้นะครับ จากแบต 1% นะ ไป 50% เนี่ยใช้เวลาประมาณ 15 นาทีแล้วกันที่ผม test นะครับ ก็ถือว่าตัวเลขใกล้เคียงกับที่ realme ระบุมานะครับ ส่วนการชาร์จไฟจนเต็ม 100% เนี่ยใช้เวลาอยู่ที่ 40 นาที อันนี้ตัวเลขเดียวกันกับที่ realme เขา test ได้เลยจากที่ผม test นะ ทีนี้มันจะมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งก็คือตัว GT7T เนี่ยการชาร์จไฟจาก 1% จนถึง 100% เนี่ยมันจะช้ากว่าตัว GT7 เล็กน้อยนะครับ ผมก็วิเคราะห์ดูคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าการระบายความร้อนเนี่ยตัว GT7 เนี่ยทำได้ดีกว่าตัว GT7T ด้วยนะครับ เลยทำให้ตัวอะแดปเตอร์เองเนี่ยเขาสามารถปล่อยไฟที่ความแรงสูงๆได้นานกว่านั่นเองนะครับ ไม่ต้องมาพะวงเรื่องความร้อนก็เลยเป็นปัจจัยหนึ่งแหละที่ผมคิดว่าตัว GT7 เนี่ยชาร์จไฟได้เร็วกว่า GT7T แต่อย่างไรก็ตามในการชาร์จไฟจาก 1% ถึง 100% เนี่ยมันใช้เวลาไม่ถึง 1 ชั่วโมงเนี่ยผมว่ามันเร็วหมดแหละ แล้วยิ่งแบต 7,000 มิลลิแอมป์ด้วยเนี่ยใช้เวลาประมาณสัก 40 นาทีนิดๆบวกลบประมาณไม่เกิน 5 นาทีเนี่ยผมว่ามันทำได้เร็วมากๆนะครับ ส่วนโหมดชาร์จอื่นๆนะครับ ถ้าเป็นคนเล่นเกมอยากได้โหมด bypass charging ใช่ไหม ตัวนี้มีให้เหมือนกันนะครับ ก็โหมดนี้ไปเปิดได้ในตัว game mode นั่นแหละ ก็สามารถที่จะเล่นเกมไปชาร์จไฟไปได้ ก็จะเป็นการปล่อยตัวกระแสไฟเข้าบอร์ดโดยตรงนะครับทำให้ตัวอุณหภูมิเนี่ยมันไม่ขึ้นสูงจนเกินไป ก็ทำให้เราเนี่ยสามารถเล่นเกมได้ต่อเนื่องที่ความเสถียรมากขึ้นด้วยนะครับส่วนในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยนะครับ หลายคนอาจจะกังวลว่าเฮ้ยแบตมันความจุสูงจังเลยตั้ง 7,000 มิลลิแอมป์เนี่ยเกือบจะเป็น power bank แล้วเนาะ ความปลอดภัยเป็นอย่างไรนะครับ ซีรีส์นี้นะครับ ทั้งซีรีส์นะทั้งตัว 7T แล้วก็ตัว GT7 เลยนะครับ ผ่านมาตรฐานเรื่องความปลอดภัยจากทาง TÜV Rheinland นะครับ ทั้งในเรื่องของการต้านทานอุณหภูมิที่สูงจนเกินไป แล้วก็ในเรื่องของการเสื่อมสภาพด้วยนะครับ รุ่นนี้ก็การันตีใช้งานกันได้ยาวๆเลยครับ มาต่อกันที่กล้องถ่ายภาพกันบ้างนะครับ การเป็น flagship killer เนี่ยมันไม่ใช่แค่สเปคแรงอย่างเดียวแล้วนะครับ รอบนี้เรื่องของตัวกล้องเนี่ยก็ควรจะต้องที่จะให้คุณสมบัติหรือว่าคุณภาพของรูปถ่ายที่ มันพอจะฟัดกับพวกเรือธงได้นะครับ ซึ่ง GT7 Series เนี่ยทั้ง 2 ตัวผมว่าเฮ้ยทำได้ดีทั้งคู่นะครับ ด้วยความที่ยุคนี้มันมีการใช้ AI เข้ามาช่วยถ่ายภาพมากขึ้นแล้วกันนะครับ อันดับแรกเรามาดูที่สเปคกันก่อนนะครับ ทั้ง 2 รุ่นนี้กล้องหน้าเนี่ยความละเอียด 32 ล้านพิกเซลเหมือนกันนะครับ ใช้เซ็นเซอร์ IMX 615 จากทาง Sony นะครับ จะแตกต่างที่กล้องหลังและ อย่างที่บอกไปนะครับ ตัว GT7 เนี่ยเขาจะเป็นกล้องหลัง 3 ตัว เซ็นเซอร์หลักเนี่ยคือ IMX 906 นะครับ ความละเอียดคือ 50 ล้านพิกเซล f คือ 1.88 นะครับ รุ่นนี้ก็รองรับการถ่ายวิดีโอ 8K 30 เฟรม ถ่าย 4K 120 เฟรมได้นะครับ แล้วก็ถ่ายตัว Dolby Vision หรือว่าวิดีโอ 4K HDR เนี่ยทำได้ทั้ง 60 เฟรมแล้วก็ 30 เฟรมเลย คือมาเต็มจริงๆนะครับ ส่วนกล้อง Ultra Wide นะครับ อันนี้ก็ความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล แล้วก็จะมีตัวกล้อง Telephoto กล้องซูมนะครับ ตัวนี้จะให้คุณสมบัติในการซูมเป็นกล้องเป็น Optical Zoom 2 เท่า ใช้เซ็นเซอร์จากทาง Samsung นะครับ ตัว JN5 ความละเอียดคือ 50 ล้านพิกเซล แล้วก็สามารถซูมได้ไกลสุดอยู่ที่ 20 เท่านะครับ มีการใช้ AI เข้ามาช่วยในการซูมเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ส่วนกล้องของตัว Realme GT7T นะครับ กล้องหน้าเนี่ยเหมือนกัน 32 ล้านพิกเซลเหมือนกัน แต่ว่ากล้องหลังเนี่ยมีการปรับสเปคนะครับ ตัดเลนส์ซูมหรือว่าตัวเลนส์ tele ออกไป ก็จะเป็นเซ็นเซอร์หลักเนี่ยใช้เซ็นเซอร์ IMX 896 นะครับ 50 ล้านพิกเซลเหมือนกัน มีกล้อง Ultra Wide 8 ล้านเหมือนกัน ส่วนเรื่องของการซูมเนี่ยมันสามารถที่จะซูม 2 เท่าแบบแทบจะไม่สูญเสียรายละเอียดอยู่แล้วนะครับในสมาร์ทโฟนยุคนี้ที่มีการใช้ AI เข้ามาช่วยถ่ายภาพนะครับ เพียงแต่ว่าในเรื่องของการถ่ายวิดีโอเนี่ยตัว GT7T เนี่ยอาจจะยังสู้รุ่นพี่ไม่ได้เนาะแต่ก็ถ่าย 4K 60 แล้วพวกนี้ทำได้เป็นปกตินะครับในส่วนของการใช้งานกล้องถ่ายภาพกันบ้างนะครับผมว่า realme GT7 เนี่ยเป็นมือถือรุ่นหนึ่งที่ตัวช่วยมันเยอะมากๆในการถ่ายภาพนะครับมีทั้ง AI เข้ามาช่วยในการปรับรูปแบบของภาพถ่าย มันปรับตั้งแต่ตัวโทนสีเลยอย่างตัว AI Travel Snap เองนะครับเขาสามารถที่จะดึงสีจริงๆของภาพถ่ายออกมาได้นะครับก็อย่างเช่นสมมุติเราไปถ่ายพวกทะเลอะไรอย่างเงี้ยเขาทำการดึงเฉดของน้ำทะเลออกมาให้มันแบบสมจริงมีความเป็นธรรมชาติมากขึ้นแล้วกันนะครับก็ทำให้การถ่ายภาพหนึ่งคือมันง่ายขึ้นนะครับหรือจะเป็นการถ่ายภาพในลักษณะของการถ่ายภาพเมืองอย่างเงี้ยเขาจะมีการปรับเรื่องของตัว contrast ให้อารมณ์ของภาพเนี่ยดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็สามารถทำได้เลย หรือจะเป็นโหมดอย่างตัว AI Landscape Plus นะครับตัวนี้ผมว่ามันเป็นโหมดที่เจ๋งมากๆสำหรับคนที่ชอบถ่ายภาพ Landscape ไอ้โหมดเนี้ยอยู่ในตัว GT7 นะครับเราปัดไปใช้งานเนี่ยเวลาสมมติเราไปถ่ายภาพ วิวแล้วเจอปัญหาแบบบางทีหมอกลงอย่างเงี้ยเราอยากได้ภาพที่มันแบบเคลียร์ๆอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าถ่ายด้วย AI Landscape Plus เนี่ยเขาสามารถที่จะปรับให้ภาพมันเคลียร์ได้เลยนะครับโดยที่แบบเขาเอาหมอกออกไปให้เราได้เลยหรือบางทีเราอาจจะถ่ายแบบองศามันเอียงเล็กน้อยเนี่ยถ้าเราใช้ตัว Landscape Plus มาช่วยนะครับเขาจะสามารถปรับองศาให้มันตรงได้อันนี้ทำด้วย AI เลยเหมาะกับคนที่อาจจะถ่ายภาพไม่เก่งนะก็สามารถใช้ฟีเจอร์ตรงนี้ช่วยให้ภาพถ่ายของเราดูสวยงามขึ้นดูน่าสนใจมากขึ้นได้ด้วยนะครับนอกจากตัว AI Landscape Plus แล้วเนี่ยนะครับในส่วนของการแก้ไขภาพถ่ายนะครับ มันก็มีตัวช่วยมามากมายเลยนะครับในส่วนของตัว Gallery เอง สามารถที่จะลบในเรื่องของตัว แสงสะท้อนต่างๆ เรื่องของตัว flare ต่างๆ พวกนี้สามารถใช้ฟีเจอร์พวกนี้ช่วยในการลบได้นะครับ หรือจะเป็นการลบคนนะครับ ลบพวก Object ที่เราไม่ต้องการต่างๆ ตัวนี้ก็มี AI Eraser เวอร์ชัน2.0 เข้ามาให้ใช้งาน ก็สามารถทำให้เราลบ Object ที่เราไม่ต้องการได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ถัดมานะครับเราจะมาคุยกันเรื่องของ AI กันบ้างนะครับ AI ในยุคนี้กับโทรศัพท์มันเป็นของที่แบบมันอยู่ด้วยกันและมันไม่สามารถที่จะแยกออกจากกันได้ แล้วก็แบรนด์ไหนที่ไม่มี AI feature เนี่ยถือว่าอยู่ยากในยุคนี้นะครับ แต่ว่า GT7 Series เนี่ยให้มาแบบจัดเต็มทั้งหมดเลยนะครับ เริ่มจากพื้นฐานก่อนที่มือถือ Android เขามีกันอย่างตัว Gemini อันนี้ก็รองรับตัว Gemini เหมือนกันนะครับ สามารถเรียกขึ้นมาเป็นผู้ช่วยในการที่จะถามคำถามต่างๆอะไรพวกนี้สามารถทำได้นะครับหรือจะเป็นตัว AI Tool 2.0 ที่มือถือ realme หลายรุ่นก็มี ตัวนี้ก็ยังมีให้ใช้งานอยู่ หรือจะเป็นเรื่องของการแปลภาษาเองนะครับก็มี AI Translator มาก็ช่วยในการแปลภาษาได้นะครับ แต่ว่าฟีเจอร์ใหม่นะครับที่อยู่ใน realme GT7 Series นะครับที่ถูกเพิ่มขึ้นมาเนี่ยคือตัว AI Planner นะครับ AI Planner เนี่ยเวลาที่เราเรียกใช้งานก็คือให้เราแตะที่หลังเครื่อง 2 ครั้งติดกันนะครับ แบบนี้ตึกๆ อย่างนี้นะครับ หน้าจอเนี่ยมันก็จะเปล่งแสงออกมานะครับ ตัวขอบจอมันก็จะเปล่งแสงออกมา ใช้เวลาทำอะไรนะครับ AI Planner เนี่ยตามชื่อเลยก็คือเราจะให้ AI เนี่ยช่วยในการจัดการตารางชีวิตของเรานะครับ มันรองรับทั้งในอีเมลนะครับ ทั้งในบทสนทนาในแชทของเรา หรือจะเป็นในโซเชียลมีเดียนะครับ ง่ายๆก็คือ AI เนี่ยมันจะอ่าน หน้าจอของเรา แล้วก็จะทำการ plan ลงใน Calendar ให้โดยอัตโนมัติ ซึ่งผมทดลองแล้วมันเจ๋งมากๆนะครับ มันทำให้แบบแต่ก่อนเนี่ยสมมติว่าเรามีตารางนัด 1 ตาราง คุยกับเพื่อนแล้วกันสมมติว่าวันอาทิตย์นี้จะนัดไปกินข้าวกันอย่างเงี้ย เราก็ต้องเข้า Calendar หรือว่าแอปปฏิทินใช่ไหมแล้วก็ add เหตุการณ์เองนัดกันกี่โมงอะไรอย่างเงี้ย แต่อันเนี้ยมันไม่ใช่แล้ว สมมุติว่าเรากับเพื่อนคุยกันเสร็จปุ๊บแล้วก็เราก็เห็นหน้านั้นเนี่ย ตกลงแล้วว่าจะนัดกันไปวันนี้วันนี้ เราก็ tap หลังเครื่อง 2 ครั้งนะครับปึ๊กปึ๊กแล้วก็ ให้ตัว AI Planner เนี่ยมันจัดการให้ มันก็จะรู้เลยว่าเฮ้ยเรานัดกันวันไหนกี่โมงสถานที่ที่ไหน แล้วก็จะ book ลงไปใน Calendar ให้โดยอัตโนมัติ ซึ่งเรา adapt ไปได้จากการที่แบบสมมติใช้งานกับโซเชียลมีเดียสมมติเราไถ feed ไป เจอโชว์คอนเสิร์ตหนึ่งที่เราอยากจะไปมากเลย เราก็ double tap 2ทีให้เขา book ลงในตารางใน Calendar ให้ เช่นเดียวกับในอีเมลนะครับ บางทีเราติดต่อคุยงานผ่านทางอีเมลอย่างเงี้ยนัดกันเรียบร้อยแล้ว หรือจะใช้งานในการทำงานเราติดต่อลูกค้าผ่านทางอีเมลอย่างเงี้ยสรุปออกมาแล้วว่าวันนี้จะต้องไปมีประชุมกับลูกค้า เราก็ tap หลังเครื่อง 2 ครั้งนะครับ เรียก AI Planner ขึ้นมา AI Planner เนี่ยเขาก็จะทำการ book ทุกอย่างนะครับลงไปใน Calendar ให้โดยอัตโนมัติเลย โดยที่เราเนี่ย ไม่ต้องไปนั่งกรอกข้อมูลเอง ก็ทำให้การใช้งานมันสะดวกมากขึ้น มันดู smart มากขึ้นนั่นเองนะครับ นอกจากตัว GT7 แล้วก็ GT7T แล้วเนี่ยนะครับ ในซีรีส์นี้มันยังมีอีกหนึ่งรุ่นคือ realme GT7 Dream Edition คือตัวนี้นั่นเองนะครับ รุ่นนี้เนี่ยเป็นตัวที่ไป collaboration กับทีมแข่ง Formula 1 ของทาง Aston Martin นะครับ ก็จะมาในทรงที่มันดูมีลูกเล่นเยอะกว่าตัว GT7 นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ถ้าเราดูที่ตัวฝาหลังของเขาเองเนี่ยนะครับ ฝาหลังของเขาเนี่ยมันจะมีการทำช่องเว้านะครับ เป็นเหมือนกับปีกคู่ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของทาง Aston Martin นะครับ เขาบอกว่าตัวเส้นตรงนี้อิงมาจากการออกแบบของ ที่มันต้องการหลักอากาศพลศาสตร์ของทางรถแข่งที่เป็น Formula 1 นะครับ เป็นผิวสัมผัสแบบ 3 มิติ ถ้าเราเอามือไปสัมผัสเนี่ย มันจะมีลูกเล่นด้วยนะครับ มันจะไม่ได้แค่เป็นลายเดี๋ยวมันจะสัมผัสได้ถึงลวดลายเลยนะครับในการสัมผัส ด้านหลังตรงกลางเครื่องเนี่ยก็จะมีโลโก้ปีกสีเงินตัว Silver Wing นะครับที่เป็นเอกลักษณ์ของทาง Aston Martin อันนี้เขาบอกว่ากระบวนการแกะสลักเนี่ยเป็นแบบ 3 ชั้นนะครับร่องลายปีกขนาดเล็กเนี่ยอยู่ที่ 0.1 มิลลิเมตรนั่นเองก็ถือว่าในแง่ของรายละเอียดเนี่ยถือว่ามาแบบจัดเต็มจริงๆ และที่เด่นชัดที่สุดคือตัวสีของตัวเครื่องนะครับ ตัว Dream Edition เนี่ยจะมาพร้อมกับสีเขียวที่เป็นเอกลักษณ์ของทาง Aston Martin นะครับ สีเขียวสีเนี้ย Aston Martin น่ะใช้มากว่า 110 ปีนะครับ แล้วก็ที่มันอยู่บนฝาหลังของ realme GT7 Dream Edition เนี่ยผ่านกระบวนการชั้นสีถึง 5 ชั้นนะครับ ถือว่าเป็นงาน Masterpiece งานหนึ่งเลยละกันของทาง Realme เขานะครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่ตัวเครื่อง ที่เป็นสีเขียวอย่างเดียวแล้วก็มีรายละเอียดอย่างเดียวนะครับ มันมีรายละเอียดอื่นๆอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวโลโก้เองนะครับ ตัวโลโก้ของ realme GT7 Dream Edition นะครับ ทุกอย่างเลยมันจะไปลิงก์กับตัว รถทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ่มสแกนลายนิ้วมือที่เป็นปุ่ม Start นะครับ เวลาเรากดเข้าไปก็จะมีแอนิเมชันขยับได้นะครับ หรือจะเป็นเรื่องของตัวไอคอนต่างๆ ที่ อิงกับตัวสีที่เป็นสีของทาง Aston Martin รวมถึงตัวเอฟเฟกต่างๆ ที่มันจะเปลี่ยนไปจากรุ่นปกติ เช่นตอนชาร์จอย่างเงี้ย มันก็จะดูมีความสปอร์ตกว่า รวมถึงตอนที่เรากดโหมด GT เนี่ยก็เช่นกันนะครับ ไอคอนของตัว GT Mode ก็จะแตกต่างจากตัวรุ่นปกติด้วยนะครับ นอกจากพวกไอคอนต่างๆแล้วนะครับ realme GT7 Dream Edition เนี่ยยังมาพร้อมกับตัว กรอบลายน้ำรูปภาพแบบพิเศษนะครับ ที่เป็นเฉพาะรุ่นนี้เท่านั้นก็จะเป็นกรอบลายน้ำที่มีโลโก้ของตัว Aston Martin Team Formula 1 ของเขานะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดที่มันแตกต่างจาก realme GT7 รุ่นปกตินะครับ แล้วก็นอกเหนือจากตัวเครื่อง นอกเหนือจากตัว ธีมนะครับที่มันมีความเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยตัวซอฟต์แวร์ที่เปลี่ยนไปแล้วเนี่ยนะครับอุปกรณ์ในกล่องเนี่ยถือว่าให้มาแบบจัดเต็มนะมันสมกับที่เป็นตัว Limited Edition นะครับตัวกล่องเองเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวแบบ Aston Martin นะครับดีไซน์กล่องเนี่ยถูกคิดมาแล้วว่าให้เปิดแบบเป็นเหมือนกับปีกคู่แรงบันดาลใจมาจากตัว Silver Wing นะครับของทาง Aston Martin เนาะแล้วก็ตัวฐานเนี่ยยกแบบลอยมันทำให้เวลาเราเปิดกล่องขึ้นมาปุ๊บตัวเครื่องมันจะยกขึ้นมาเลยนะครับตอนที่เราเปิดกล่องครั้งแรกนะครับส่วนอุปกรณ์เสริมในกล่องเนี่ยผมว่าให้มาแบบดูดีดูจัดเต็มจริงๆนะครับเริ่มจากตัวเคสก่อนก็ได้นะครับตัวเคสเนี่ยเป็นเคส Silver Wing นะครับก็จะล้อไปกับตัวดีไซน์ฝาหลัง ที่เป็น wing แบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวเคสคุณภาพโอเคเลยมีการเจาะรูด้านหลังไว้โชว์โลโก้ที่แบบมันผ่านกระบวนการแกะสลักขั้นสูงมานะครับและอีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบมากคือตัวเข็มจิ้มซิมนะครับเข็มจิ้มซิมเนี่ยปกติเข็มจิ้มซิมที่เราได้มามันจะเป็นแบบโลหะปกติเนาะแต่อันเนี้ยเขาออกแบบมาให้มันเป็นทรงของรถ F1 นะครับถือว่าอันนี้เป็นอะไรที่ผมชอบมากๆตัวเข็มจิ้มซิมของรุ่นนี้นะครับเป็นแรงบันดาลใจมาจากรถแข่ง Formula 1 ของทาง Aston Martin อีกด้วยนะครับแล้วก็อุปกรณ์อื่นๆที่ให้มาในกล่องก็จะเป็นตัว booklet นะครับที่บอกถึงตัวทีมแข่ง Formula 1 ของทาง Aston Martin ถือว่าใครที่เป็นแฟน Formula 1 ของ Aston Martin ทีมเนี่ยผมว่าตัวนี้มันเป็นของที่ผมคิดว่ามันเป็นเหมือน souvenir แล้วกันนะครับ จะเป็น souvenir ในรูปแบบของโทรศัพท์มือถือเลยก็ว่าได้นะครับ สรุปราคานะครับสำหรับ realme GT7 Series นะครับรุ่นเริ่มต้นเนี่ยตัว realme GT7T จะราคาอยู่ที่ 17,999 บาทนะครับจะเป็นรุ่นความจุ RAM 12 ความจุ 256 GB ส่วน GT7 นะครับที่ใช้ชิป Dimensity 9400E เนี่ยตัวนี้ก็จะราคาอยู่ที่ 22,999 บาทนะครับเป็นรุ่นความจุ RAM 12 ความจุ 512 GB ก็ได้ความจุเยอะขึ้นแล้วก็สเปคที่ดีขึ้นนะครับส่วนรุ่น Limited ตัวนี้นะครับ realme GT7 Dream Edition เนี่ยที่ไป collab กับทาง Aston Martin มานะครับรุ่นนี้ราคาอยู่ที่ 24,999 บาทนะครับจะได้เป็น RAM 16 ความจุ 512 GB ด้วยนะครับซึ่งถ้ามองถึงแบบส่วนต่างที่มันเพิ่มมาจากตัว GT7 เนี่ยผมว่า 2,000 บาทกับสิ่งที่ได้รับมาเนี่ยสมเหตุสมผลนะเอาแค่แบบโอเคสเปค RAM up เป็น 16 นี่ก็น่าสนใจแล้วกับส่วนต่าง 2,000 แต่ว่าเรายังได้เรื่องของตัวเคสเรื่องของตัวสีที่เป็น Limited ได้เรื่องของ booklet ต่างๆให้มาแบบจัดเต็มจริงๆนะครับแม้กระทั่งตัวเข็มจิ้มซิมนี่ผมว่าสวยมากๆเลยนะครับแล้วก็ในภาพรวมสำหรับตัว realme GT7 Series นะครับกับการที่เขาบอกว่ามันเป็น 2025 Flagship Killer เนี่ยผมก็มองว่าก็ดูสมเหตุสมผลเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ราคามือถือ flagship มันก็ทะยานขึ้นไปราคาแบบหลัก 30,000 ไปปลายถึง 40,000 บาทแล้วกับตัวเนี้ยค่าตัวที่มันห่างกันประมาณเกือบๆเท่าตัวแต่ว่าได้หลายๆอย่างที่มันก็พอที่จะสู้กับพวก flagship ได้นะครับเรื่องของตัวชิปที่มันแรงเรื่องของตัวหน้าจอที่มันสวยงามเรื่องของกล้องเองที่มี AI feature ที่มาจัดเต็มจริงๆในการใช้งานรวมถึงเทรนด์ในยุคนี้นะครับอย่างเทรนด์การใช้งาน AI ในโทรศัพท์มือถือเนี่ย realme GT7 Series ก็ จัดเต็มให้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจและกันสำหรับคนที่อยากได้มือถือเน้นแบบความคุ้มค่า อาจจะอยากอัพราคาเพิ่มขึ้นมาสักหน่อยหนึ่งนะครับ อัพขึ้นจากหมื่นกลางมาลองดูเป็นตัว GT7 Series ได้นะครับ ทั้งตัว GT7T แล้วก็ตัว GT7 เลยนะครับ ใครสนใจก็ไปหาซื้อกันได้นะครับ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับตัวรีวิว realme GT7 Series นะครับ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ แล้วก็ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วย ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ